ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้พี่แป้งได้ทำคลิปนะคะ ก่อนหน้านี้ไปคือปีกดอกไม้สีรุ้งทำง่ายใน1 นาที มีใครยังไม่ได้ไปเอาไปเอาด้วยนะคะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะ จะเป็นหูแมวนะคะ ที่เป็นสีดำแล้วมีออร่าสีรุ้งรอบๆบอกเลยว่าเขาแจกแค่ 20,000 ชิ้น มีคนได้ไปแค่ 5 คนเท่านั้น วิธีการทำมันก็ไม่ได้ยากค่ะน้องๆแต่ต้องใช้ความอดทนนิดนึงไม่ต้องฟาร์มด้วย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม พร้อมกับจะพาน้องๆไปดูค่ะ ว่าของฟรีชิ้นนี้ต้องทำยังไงบ้าง มีน้องๆคนไหนเคยเล่นแบบนี้บ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะน้องๆเขานะแจกของฟรีหลายชิ้นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นดาบคาตานะหลายๆสีก็แล้วแต่ แต่ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจะแปลกนิดนึงนะคะแต่เขาแจกเยอะอยู่ ให้น้องนะคะ กดด้านซ้ายคำว่าฟรี UGC น้องๆจะเห็นว่าเขาต้องการให้น้องๆนะคะ อยู่ใน map ของเขาเป็นเวลา 2,000 นาที ซึ่ง 2,000 นาทีเนี่ยเท่ากับ 33.333 ชั่วโมงนะคะน้องๆ ซึ่งหมายความว่ามันจะประมาณ 34 ชั่วโมงที่น้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้ ซึ่งหากน้องๆเนี่ยเข้ามาอยู่แบบ on ทิ้งไว้แล้วน้องๆแบบว่าออกไปนะคะ แล้วกลับเข้ามาเวลามันไม่ได้ลดนะคะน้องๆ มันยังนับต่อไปนะคะน้องๆ ว่างๆตอนนอนหรือไม่ได้ทำอะไรก็เปิด on ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ